สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bellทำเองกินเองอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเบลมีเมนูมานำเสนอทุกคนด้วยค่ะ ต้มยำข่าไก่นั่นเองนะคะ น้ำกะทิข้นๆราดด้วยน้ำมะนาวเปรี้ยวๆนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำน้ำใส่หม้อนะคะ วันนี้เบลจะใช้เป็นกะทิผงสำเร็จรูปนะคะ ใช้ผงกะทิสำเร็จรูป สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรสสำเร็จรูปต้มข่าไก่ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนให้ละลายในน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนที่เดือดแล้วนะคะ รอให้เดือดแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมแดง หอมแดงหรือหอมแขกก็ได้นะคะ ถ้าใครมีหอมแดงก็ใส่หอมแดง มีหอมแขกก็ใส่หอมแขกนะคะ ต้มให้มีกลิ่นหอมนิดนึงนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นคนให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่ไก่แล้วก็เห็ดที่เราเตรียมไว้ค่ะ ต้มไก่แล้วก็เห็ดให้สุกนะคะ ความข้นของน้ำซุปอยู่ที่เราเลยนะคะ ว่าเราชอบข้นหรือชอบเป็นน้ำนิดนึงนะคะ แล้วเรามาดูกันอีกทีตอนที่สุกแล้วนะคะ ต้มข่าไก่ก็สุกแล้วนะคะ เบลใส่พริกเพื่อเพิ่มสีสันในการรับประทานด้วยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราปิดไฟนะคะ แล้วก็เติมน้ำมะนาวนะคะ ชิมรสชาติตามใจที่เราชอบนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ต้มข่าไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดตกแต่งให้สวยงามนะคะ วันนี้ก็ลากันไปทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เบลทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ